วันนี้เรามาอยู่ที่สวนลำไยนะคะ แต่อยู่ที่ไหนมารู้จักเจ้าของสวนเลยแล้วกันนะ ทราบมาว่าท่านเป็นแฟนพันธ์แท้คนที่ใช้โสมแดงชีวภาพของเรา มารู้จักท่านเลยแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านเนาะมาเยอะเลย
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ พี่เยาวลักษณ์สวัสดีพี่เยาวลักษณ์ก่อนนะคะคนที่พาเรามานะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่เขาถือว่าสั่งโสมแดงต่อเนื่องเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
วันนี้เรามารู้จักใครนั่งพี่เยาวลักษณ์
ผู้ช่วยโพสต์ค่ะ
ไหนคะท่านไหน
ท่านนี้ค่ะ
ผู้ช่วยสวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
ผู้ช่วยโพสต์นะคะ ค่ะผู้ช่วยตรงนี้คือเรียกว่าที่ไหนคะ
หมู่บ้าน
หมู่20ครับตำบลทุ่งมหาเจริญเรียกบ้านไร่เหนือพัฒนา
หมู่ 20 อ๋อบ้านไร่เหนือพัฒนาตำบลทุ่งมหาเจริญ
ครับผม ครับผม
สระแก้วเนาะ
ครับผมสระแก้ว
สระแก้วค่ะ
สระแก้วค่ะ เห็นพี่เยาวลักษณ์พูดให้ฟังว่าใช้โสมแดงประทับใจเลย ใช้กับลำไยและอะไรมั่งคะ
ใช้กับลำไยกับใช้กับมะละกอก็ดีนะ
มีมะละกอด้วย มี
สวนปาล์ม
ก็มีปาล์มก็ยังไม่ได้เคยใช้อ่ะเพราะว่ามันมีเวลาที่จะ
อ๋อนี่โอ้
ไปดูแลรักษา
มีโสมแดงด้วย ขวดนี้ใช่ไหมคะ
ครับใช้คู่กัน
อ๋อ ใช้คู่กัน
คู่สองตัวตัวนี้
นิดนึงค่ะผู้ช่วยเข้ามาอยากรู้ว่าลำไยเนี่ย ผู้ช่วยเอาโสมแดงฉีดกี่ครั้งกว่าจะได้เก็บ
ปีนี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่สั่งของไม่ทันใจใช้ไป3 หน
สั่งของไม่ทันใจฉีด3 ครั้ง
ได้ไป3 ครั้ง
แล้วผู้ช่วยผสมยังไงฉีดช่วงไหนบ้างคะ
ช่วงดึงดอกเขาเรียกกระชากดอก
เอาดึงช่อดอก
ครับก็ตัวเนี้ยมันได้ใช้2 หน
ค่ะ
โสมแดงมาไม่ทันตัวนู้นก็เลยมันกลืนหายไปอย่างนี้เลยออก
ดึงช่อดอกไม่ทันฝั่งโน้นแต่ฝั่งนี้ประทับใจไหม
ไม่ค่อย ไม่ทันฝั่งนู้น โอเค
แล้วที่ว่าได้ผลเกี่ยวกับดึงช่อดอกเนี่ยผู้ช่วยมั่นใจ ตัวไหน ตัว
ทั้งสองอย่างเลยคือใช้คู่กันผม
ใช้คู่กัน ผสมเยอะไหมคะฉีดแต่ละครั้ง
น้ำ1,000 ลิตรเนี่ย
ชุดนี้คือน้ำ1,000
ชุดนี้น้ำ1,000 ลิตร
ลิตร
ครับผมใช้ชุดเนี้ย1,000 ลิตร
นะคะชุดนี้เลยน้ำ1,000 ลิตร
ใช้มาตัวเนี้ยเปิดดึงดอกสองหน
ใช้มากี่ปีกี่รุ่นแล้วคะตั้งแต่รู้จักโสมแดงมาเนี่ยนานยัง
โอ้ จะตก10 ปีแล้วมั้ง
อ๋อรู้จักตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะ
เริ่มต้นเลยเมื่อก่อนเอามาฉีดมาเอาตัวเนี้ยมาใช้กับพริก
อ๋อ ค่ะใช้กับพริก
ตอนนั้นทำสวนพริกอยู่กัน ก็ว่าดี
แต่ว่าขาดหายไปเนาะคือ
หายไป
คนเคยส่งไม่อยู่แล้วอย่างนี้นะติดต่อเขาไม่ได้
เขาไม่อยู่แล้ว เขาไม่อยู่หลายปีแล้ว
แต่ตอนนี้มาเริ่มรู้จักใหม่เนาะ
ก็ เดี๋ยวไปก็ยังบอกว่าอยากหาตัวแทนที่มาส่งให้ง่ายๆไง
เอาจะได้ง่ายๆ
เวลาเราต้องการปุ๊บเราก็จะได้โทร สั่งของ
แต่ถ้าผู้ช่วยโชคดีไหมคะทุกท่าน
เพราะว่า
โชคดี
โชคดี ก็นิดนึงค่ะผู้ช่วยอยากจะ ให้ผู้ช่วยให้ความมั่นใจนิดนึงว่าโสมแดงใช้กับลำไยเนี่ยประทับใจแล้วมันดียังไงเนาะเผื่อพี่น้องที่ทำสวนลำไยเนี่ยได้ดูคลิปวิดีโอนี้ นะคะเขาจะได้มั่นใจค่ะ
ครับ ก็ใช้โสมแดงแล้วเวลาเก็บเกี่ยวออกไปแล้วต้นมันไม่โทรม
อ๋อพอเก็บเกี่ยวต้นไม่โทรม
มันจะแข็งแรงไง คือใบของเขาจะอยู่ได้ ต้นไม่โทรมและแตกยอดอ่อนมายอด ดี
แตกยอดดีนี่นะ
พอเขา รากดีแตกยอดดีแล้ว
อันนี้ถือว่า
ฤดูกาลต่อไปนี่
ได้ที่ไหมคะเนี่ย
ฤดูกาลต่อไปนี่ก็คือ เขาจะมียอดใหม่ให้เราสวยๆดีๆไง
อ๋อ
ยอดสมบูรณ์ไม่โทรม
อ่ะพอเก็บแล้วต้นไม่โทรมนะผู้ช่วยว่างั้นแล้วก็แตกยอดออกมาได้ดีขึ้น
ไม่โทรม แล้วฟื้นตัวได้เร็วขึ้น
ฟื้นตัวได้เร็วขึ้น
เนี่ยแต่ว่าเก็บแล้วก็จะกรีด
ค่ะ
แต่งแล้วก็จะกรีดเร็วๆนี้
พอแต่งแล้วก็จะฉีดใหม่ถ้าเริ่มต้นฉีดใหม่เลยเนี่ยฉีดกี่ครั้ง
ครับ ก็เดือนละ 2 ครั้ง
ช่วงไหนมาช่วงไหนมั่งช่วง
ช่วงแต่งกิ่งเสร็จก็จะกรีดเลย
แต่งกิ่งฉีดครั้งแรกนะคะครั้งที่สองล่ะคะ
ครับ ก็ ดูยอดโผล่ก่อน
อ๋อ
พอยอดโผล่มาขีดครั้งหนึ่งแล้วคือเราจะสะสมไว้ก่อนไง
ค่ะ แล้วก็ตัวตอนดึงช่อ
ดึงช่อเนี่ยต้องใช้แล้ว
เห็นวันนี้สั่งควิกฝาขาวด้วยนะ
ก็จะ
เออ
เรามาฟื้นต้นดูว่ายอดมันจะเป็นยังไง
ค่ะ ดีค่ะเนาะยังไงผู้ช่วยให้กี่เปอร์เซ็นต์คะโสมแดง
โอ้ เป็น 100% เลยแหละ
เต็มร้อย
เต็มร้อยเพราะเขาใช้
100% พี่เยาวรัตน์นะคะสุด
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มาแล้ว
ยอดสุดยอด
เยี่ยมเยี่ยมสุดยอด
ใช้มาแล้วลูกเขาหนึ่งลูกไม่ค่อยเบี้ยว
ใช้แล้วลูก
สองแล้วก็ไม่ค่อยแตกไม่
เปลือกหนา
เขาไม่ค่อยเป็นโรคไง
ค่ะไม่เป็นโรค
ไม่ใช่
ภูมิคุ้มกันดี
ประหยัดช่วยประหยัดลดต้นทุนได้ ยังไงมั่งคะ
ก็ประหยัดดีคือไม่ต้องจำจี้จำชัยว่าต้องไปใช้นู่นมั่งใช้ไอ้นี่มั่ง
ต้องใส่หลายตัว
ไม่ต้องใช้หลายตัว
เราก็มีประเภทปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยอะไรมาเสริมมั่งตอน
ค่ะต้องมีเนาะค่ะต้องมีเสริม
เพราะว่าของเราไปเยอะ
แต่ก็ประหยัดลดต้นทุนได้ด้วยใช่ไหม
ครับคือว่าเราต้องการแบบที่ว่าต้นหนึ่งเป็นตันอย่างนั้นแหละ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าต้นหนึ่งสองสามช่อ
แต่ก็
ของผมโอเคนะ
อย่างนี้ได้ไหมคะอย่างเงี้ยประทับใจเนาะ
ครับตัวนี้ถือว่า
เห็นไหมคะแต่ละช่อนะเยอะมากเนาะ โสมแดง
โสมแดง
รู้จัก
รู้จัก
ไม่รู้จน
ไม่รู้จน
ใครรู้จักเรา
ใครรู้จักเรา
คนนั้นโชคดี
คนนั้นโชคดี
เย้
เยี่ยมเยี่ยม